สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งKOBELCO นะครับ SK 135นะครับ YY03 นะครับ YY03 แต่ว่า เรื่อง มันจะตรงรุ่นตัวกับรถไทยรุ่นไหนผมยังบ่ทันได้เบิ่งปีมันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง รูปลักษณ์ซะก่อนครับ เป็นเก่านอกนะครับ เก่านอก เจ้าของรถ ก็หน้าเพิ่น ซื้อมาบิวเองนะครับ บิวเอง ช่วงล่างจากนอกเลยครับ ช่วงล่าง เสียงนิ่มครับ ช่วงล่างนี่เต็มดีครับ เต็มดีอยู่ เต็มดีครับสเตอร์ก็เต็มดีตัวเดินดีครับ หัวซึมก็มีแน่ครับเพราะว่าเฮามาเฮ็ดเองนะครับก็มาเฮ็ด หัวซึมก็อันนี้นะครับมาเฮ็ด ปากกระบอกครับเมื่อวาน <coughs> แล้วก็ไล่ระบบนะครับยังบ่ทันเต็มร้อยปานใดครับอันนี้เอามาทำงานมื้อก่อน นะครับ เครื่อง4สูบครับ เครื่อง4สูบนะครับ ผมก็บ่ทันได้เบิ่งว่าเครื่องรุ่นนี้มันเครื่องอิหยังนะครับ ก็มาเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเอวน้ำมันตัวเดินนะครับมาเปลี่ยนออก ปั๊มใส่ใหม่ครับปั๊มนี้ใส่มาแต่ทั้งอูทั้งกรุงเทพเลยนะครับ ปั๊ม หน้าได้ยินเพิ่นว่า ราคามันเต็มๆว่า130,000นี่นะครับต่อกันได้ว่าต่อกันได้แสนหน่อยๆครับ ก็บิวมาแต่กรุงเทพนิดหน่อยครับ บิวปั๊มบิว สีมาครับ บิวปั๊มบิวสี นะครับ เมื่อกี้ก็ ถือว่าสวยครับ บูทนี่ก็เฮ็ดมาแต่กรุงเทพนะครับบูทเมื่อกี้ เต็มแต่กรุงเทพปีกนี่มาเปลี่ยนเองครับ น้ำหนักรุ่นนี้ประมาณ13 ตันครึ่งนะครับ ประมาณ13 ตันครึ่ง นะครับ SK 135นะครับ เป็น ตัวกลมๆนะครับติดไซเรนมาเรียบร้อยครับ ไซเรนติดมาเรียบร้อย ช่วงล่างสวยครับมีเยิ่มนิดหน่อยครับ ช่วงล่างนะครับ จระบีออก UL นี่คือ สร้างเพิ่นมาเบิ่งให้ว่านนี่ว่า ฝาหม่องจระบีมันออกนะครับ ข้างล่างอยู่ใต้ท้องนี่นะครับ ใต้นี้เขาเจ้าอุดไว้เดี๋ยวต้องไปหาฝามันครับหาเบิ่งฝามันตัวมาเชื่อมปิดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผงออยหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ครับ แผงออยหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ภายในก็พอเบิ่งครับ เพราะว่ารถสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้เมื่อวานเมื่อก่อนครับบ่ทันเช็ดทันถูอยู่ ให้มันเข้ามือซะก่อนผมจังสิเช็ดนะครับเพราะผม นี่แหละเป็นผู้ขับแอร์เย็นครับแอร์ก็เฮ็ดใหม่ครับ ไฟเฮ็ดใหม่ครับ เส้นเลือนี่ก็เฮ็ดใหม่ครับเพิ่นซื้อรถลองมาเป็นกระบะมาต่อเองนะครับนี่ เส้นเลือก็ใหม่ กระบะใหม่ครับใหม่มือสอง นี่ครับ มาเฮ็ดงาน ม้างป่าครับสิขึ้นรูปถนนนะครับ ขึ้นรูปถนน เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งนะครับว่าม้างป่าม้างไปจังไดครับ ครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่ง หน้างานครับ สายไฟคือหลายแท้นะสิไปลงทางไหนล่ะนี่ อยู่ในยางอ้อมเอาซะบ่นี่ เฮ็ด อยู่ข้างวัดนะครับ เฮ็ดอยู่ข้างวัด เฮ็ด เป็นรูปเป็นสิเฮ็ดถนนนะครับ ถนนไปนี่นะครับนี่ มาหมั่งกอไผ่หมั่งหยังออกนะครับอยู่ข้างวัดนะครับ นี่ครับทางเฮ็ดไปนี่นะครับแต่บ่แน่ใจว่าคือตอนนี้รอนายสร้างมานะครับ ถ้านายสร้างมาเพิ่นสิ มาชี้แนวให้ เพราะผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิเฮ็ดไปไกลปานใดครับ สิ่งกีดขวางมีหยังแหน่ นะครับ อยู่ในวัดป่าครับ ทำอยู่ในวัดป่ากลางคืนเขาจอดรถไว้ไสล่ะนี่ จอดวัดนี่แหละแต่ว่า เอาไว้ทางในวัดนี่บ่
รถตู้ล็อกได้
ประตูก็ล็อกบ่ได้ล็อกแล้วบ่
ล็อกได้บ่
อ๋อ
ของหมอแบทก็เฮ็ดล็อกให้แล้ว คนถ้าคนบ่สั่งให้นะเปิดบ่ได้หรอก
ห่วย บ่ค่อยมีดอกละว่าแถวนี้
บ่มองหมอแบท
ผมมาขุดอยู่ทางในนี่ นอนอยู่เป็น เดือนสองเดือนเลย มีเฮ็ดอยู่ไหนนี่นี่ก็บ่อหนึ่งนี่ข้างทางนี่
แล้วก็บ่เฮ็ดบ่หรอบ่จะเราอยู่
เทิงลุ่มพุ่นพุ่นบ่อทางในพุ่นบ่อใหญ่ขุดไว้อยู่ติดผับ
แหงบ่
เนี่ยก็พุ่นเดี๋ยวผับพุ่นเดี๋ยวรวด
ครับจริงว่าตึกแหอยู่บ่ได้บ่
บักเดือกเนาะบ่อแคบๆซ้ำนี่ละ
ยากเลย
ซ้ำนี่ละแต่ว่าสุดแขนรถเลยเนาะ เลิกน้ำออกแบบอันนี้เลยแหละ
น้ำมันแม่น้ำดีมันโผล่ข้างล่าง
โว้ยอยู่บ่ได้แล้ว ถ้านายช่างของ นายช่างตำบลนะครับ ช่างคุมงานก่อนถ้าเพิ่นมาบอกเฮ็ดไปจั่งใด สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเครื่อง ครับนี่เครื่องครับ เสียงนิ่มครับ เครื่องบ่ทันได้ซูนเลยแห้งๆครับ ปั๊มกับปั๊มใหม่ครับ แห้งดีครับแห้งดี เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องของ115นะครับ แต่ว่ารหัสเครื่องผมจำบ่ได้ชื่อรหัสมัน ไผฮู้ก็คอมเมนต์ด้วยครับ นี่ครับ พวก เครื่องเซวิ่งนะครับหัวใจนะครับก็มีเยื่อมของสายนะครับเปลี่ยนของสาย บ่ทันได้เสียดได้ถูได้ล้างครับพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นเฮาก็ซ่อมแล้วนะครับ เฮาก็เช็ค แล้วเมื่อวานนี่ นะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างกันครับ เดี๋ยวพาเบิ่งในห้องเก๋งอีกเทื่อนึงครับ โอ้ดับเครื่องครับพี่น้อง ในห้องเก๋งก็มีหยังหลายครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ผุได้อิหยังอยู่ ตอนนี้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ใส่นะครับ แอร์มีอยู่สองท่อนี่นะครับ ก็ตามสภาพครับ ตามสภาพ เฟอร์นิเจอร์ตัวครบตัวบ่ครบนะครับ ประตูก็ ตัวนี้บ่ครบครับเดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดใส่เอาว่าซั่น สวยครับสวย นี่ครับ สวยงาม เช็คไปนำครับเฮ็ดงานไปนำ นี่ครับเทรลเลอร์ ประกอบเอง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมให้เด้อ นะครับนี่พามาชม135สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ